ดีค่ะ ผู้ฟัง และท่านผู้ชมช่อง RD Story นะคะ วันนี้ RD Story ก็ มาพบกับท่านอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ พอดีวันนี้ก็นึกขึ้นได้นะคะว่า เป็นวันที่ป้าแตน จะไปที่อัยการ เพื่อรับฟังข้อกล่าวหา ก็ อยากมาทำคลิป เป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะคะ เราในฐานะ FC และผู้ติดตามข่าว ก็ขอให้ป้าแตนจงประสบโชคดี อะไรที่เป็นความจริง มันก็เป็นความจริง วันยังค่ำ และเรา FC ก็ ยินดีที่จะให้กำลังใจป้าแตนนะคะ อีกไม่นานความจริงคงเปิดเผย ต่อไปการใช้ชีวิตก็คงจะ ดีขึ้น และเหล่า FC ทั้งหลายก็จะเป็นกำลังใจให้ป้าแตนอยู่ข้างๆป้าแตนตลอดไปนะคะ วันนี้สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่มัน ไม่เป็น ที่ประทับใจก็มองผ่านมันไป ทำตัวให้เข้มแข็ง ทำจิตใจให้เข้มแข็ง เพื่อครอบครัว เพื่อลุงพล เพื่อน้องมนโอมนะคะ และทุกคนที่รักป้าแตนก็ยินดีที่จะให้กำลังใจ และ อยู่ข้างๆป้าแตนนะคะ สิ่งไหน ที่ป้าแตนคิดว่ามันเป็นประโยชน์ สำหรับ การ ที่จะให้ความจริง มันพิสูจน์ตัวเองป้าแตนก็พูดให้ ท่านอัยการ หรือ เจ้าหน้าที่เขาได้รับทราบนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้ท่านทนายนะคะ วันนี้คงเป็นท่านทนายรัชพลนะคะ ท่านเป็นคนน่ารัก นุ่มนวลสุขุมเราก็เป็นกำลังใจให้ และ อยู่ข้างๆดูว่า วันไหนที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะป้าแตน ฝากถึงน้องๆมนโอมด้วย ยังไง FC ก็ยังรัก และเป็นห่วงน้องๆและครอบครัวป้าแตนนะคะ และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวป้าแตนด้วยคุณตาคุณยาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้าแตน เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง สู้มาตั้งแต่ต้น วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องสู้เข้มแข็งนะคะป้าแตน ฝาก ลุงพลด้วย วันนี้ลุงพล ก็ต้องทำตัวเข้มแข็ง เป็นตัวอย่างให้ป้าแตน เพราะวันนี้ ป้าแตน จะต้องให้ปากคำกับอัยการ ลุงพลก็ต้องอยู่ข้างๆนะคะ มนโอมก็ต้องเข้มแข็งเหมือนกัน และเหล่า FC ทั้งหลาย ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกครั้ง ที่ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น อย่างนี้ รักครอบครัวป้าแตนนะคะ แล้วก็อย่า สู้ๆนะคะป้าแตน ก่อนออกจากบ้าน ก็คิดว่าเราจะต้อง ชนะนะคะป้าแตนชนะในทุกสิ่งชนะในทุกมาร ที่มาก่อกวนหรือว่า มา สิ่งไหนไม่ดีอย่าคิด ก่อนออกจากบ้านคิดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ทุกอย่าง เราต้องชนะมั่นใจ ทุกอย่าง จะต้องเป็นวันของเรา ไม่มีวันไหน ที่เหล่า FC จะไม่ให้กำลังใจป้าแตน สู้ๆนะคะป้าแตน สู้ๆนะคะป้าแตน สู้จน เราชนะ เราได้ลงมือสู้แล้วเราต้องชนะ สิ่งไหน ที่มันบั่นทอนจิตใจอย่าคิด ก็เป็นกำลังใจให้ ก็อวยพรให้ป้าแตนพบแต่โชคดี สำหรับวันนี้ ก็มาเป็นกำลังใจให้ป้าแตน และครอบครัวนะคะ และทุกคน ที่ไปวันนี้ที่ไปให้กำลังใจป้าแตนอัยการมุกดาหารวันนี้ก็ขอให้ ทุกคนโชคดี รักกันนะคะรักกันมากๆรักกันสามัคคีกัน RD story นะคะสวัสดีค่ะ